ฮะ
วิ่งจุดไฟ
อืม
ให้มันติดตามตึกเนี่ยฮะ
ฮะ ก็คือเห็นเป็นวิ่งมาเป็นพวนแล้วก็จุดไฟจุดไฟแถวแถวนั้นถูกไหมฮะ
แต่จะ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อาคารที่เห็นกลุ่มไฟแล้วก็กลุ่มควันเนี่ยคุณพิสิทธิ์อยู่ใกล้ๆแถวนั้นเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นอาคารอะไรยังไงฮะ
มันเป็นอาคารที่ ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสัตว์
ฮะ
นะฮะเป็นตึกที่ใกล้ๆกับ
ฮะ
คอนโดสูงที่สร้างใหม่
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ฮะ
ไม่ใช่ตึกร้างใช่ไหมคะเป็นตึกที่ใช้งานอยู่ไหมคะ
ใช้งานอยู่ครับแต่เขาทิ้งตึกหมดแล้วอ่ะ
อืม
ไม่มีใครอยู่
อ๋อ
ดูแลแล้วอ่ะ
อืม
ครับ
ทุกคนทิ้งพื้นที่หมดแล้วอ่ะ
ครับ
แต่ทางผมทิ้งไม่ได้เพราะว่าร้านค้าผมอยู่ตรง บ่อนไก่ก็เลยไม่สามารถจะทิ้งได้ก็เฝ้าเวรยามกันอยู่ทุกคืน
ครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ไล่ยิงกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ฮะ
และจนถึงรุ่งเช้านี่ก็มีการยิง และขณะนี้ก็มีเฮลิคอปเตอร์บินวนอยู่เหนือบ่อนไก่เนี่ย2 ลำ
ครับ
แล้วก็มีชายชุดดำ
อืม
ก็ยิงต่อสู้กับเฮลิคอปเตอร์
ครับ
พวกเราก็วิ่งหลบกันนะฮะ
ฮะ
มันชุลมุนมากฮะ
ครับ พวกเรานี่ก็ต้องช่วยกันจัดเวรยามกันเองถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมีใครมาจุดไฟอะไรยังไงเราจะได้ช่วยกันดับทัน
ถูกต้องครับแล้วก็มีทั้งข่าวลือแล้วก็ เยอะแยะฮะหลายกระแสตั้งแต่มีชายใส่เสื้อสีส้มกางเกงลายดอกจะมายิง
อืม
ไอ้เขาเรียกว่า อะไรอ่ะไอ้ที่ เป็นพลุเพลิงเป็น
ครับ
ดอกไม้ไฟจะมายิงใส่ใน ชุมชนที่อยู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วก็ ครับ
ก็ต้องช่วยกันอยู่เวรยามตลอดทั้งคืนเพราะว่าเรายังทิ้งบ้านไม่ได้
ครับ
กลางคืนเนี่ยไฟมืดหมดไปแล้วในชุมชนในบ้านแถวนั้นนะ
ก็ผมเรียนเลยว่าไม่มีไฟมาหลายวันแล้วไม่มีน้ำประปา
ครับ อืม
ไม่มีที่กันควัน
ครับ
แล้วก็หลายๆอย่างนะเพราะว่ามันมีมลภาวะทุกเรื่องเลย
ครับ
เวลาไฟไหม้ยางแล้วเนี่ยมันก็จะลมก็จะพัดหวนลงมาสู่ที่เราพักอาศัยอยู่
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หลายวันก่อนนี่ก็เกิดไฟไหม้เขาก็จุดไฟเผาธนาคารพวกเราก็ไปดักอะ
ฮะ ฮะ
นะก็มีกลุ่มที่หลบทั้งกระสุนฝ่ายนปช
ครับ
หลบทั้งกระสุนฝ่ายทหาร
ครับ
มันก็มีสับสนหมดนะฮะมันไม่รู้อันไหนเท็จจริงแต่มีลูกกระสุนจริงๆนะทั้งดับไฟก็ด้วยทั้งหลบกระสุนด้วย
ครับ ครับ
นะครับแล้วตอนคืนการอยู่เวรยามก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะครับ
ครับ ฮะ
ตอนคืนนี้อันตรายมากครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันตรายมากๆเลย
ครับครับคุณพิสิทธิ์ฮะคือพวกเราเห็นเลยใช่ไหมฮะว่ามีชายชุดดำวิ่งมาเป็นพวนแล้วก็วิ่งจุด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 ใช้อะไรจุดยังไงพอนึกภาพออกพอบอกได้ไหมฮะ
ใช่ มันก็เป็นตะคบเพลิงแล้วก็เป็น เอาผ้าชุบน้ำมัน
ฮะ
ไล่จุดระหว่างไปตามจุดต่างๆนะ
ครับครับเอาละครับยังไง ดูแลรักษาบ้านแล้วก็ระวังตัวเองด้วยนะครับ
ครับแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองเลยนะครับ
ยังไม่เข้าไปเลยเหรอฮะตอนนี้ฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับตั้งแต่ เกิดเหตุแล้ว
ฮะ
เราก็อยู่ดูแลกันเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็ สิ่งที่เราสามารถจะทำได้
ครับ
นะครับปกป้องสถานที่ตรงนี้เอง
ครับ
แล้วชาวบ้านส่วนที่อยู่แถวเนี้ย
ฮะ
หนีไปแล้วประมาณ 90%
ครับ
ก็มีพวกเราที่ยืนอยู่นะครับแล้วก็ดูแลอยู่ครับ
ครับ
มันทิ้งไม่ได้ครับ
ครับ
นะครับตอนนี้ลำบากมาก
ครับ ครับเข้าใจฮะ เป็นกำลังใจให้นะฮะเดี๋ยวจะติดตามดูเพราะวันนี้รัฐบาลระบุว่าจะเข้าไปต่อน้ำต่ออาจจะเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องไฟซึ่ง
ครับออกก็ไม่ได้
ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ตัดไฟแต่เป็นพื้นที่ที่เกิดหม้อแปลงระเบิดเดี๋ยวจะประสานงานนะฮะยังไงระวังตัวนะครับคุณพิสิทธิ์ครับ
ค่ะ
ครับคุณเนี่ย
ฮะ
หม้อหุงต้มหรือพัดลมเสียบทิ้งไว้โดยไม่ได้ปิดไฟแล้วก็ทิ้งบ้านเรือนไป นะฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อันนี้ก็เป็นผลกระทบทางหนึ่งแล้วกัน
ครับครับ
นะแต่ถ้าต่อไปเราก็จะมี ชีวิตที่เปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งก็ได้เพราะว่าไม่มีพัดลมไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะอำนวยความสะดวกให้เรา
ครับ
นะครับยังไงก็คุณปริยุทธ์ครับ
ครับ
ยังไงก็ช่วยให้หน่วยราชการเนี่ยเข้ามาหยิบยื่นหรือให้ความช่วยเหลือและก็แนะนำ ในเรื่องตรงนี้หน่อย